วันนี้เราก็ตกปลามาได้ 9 ตัว ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ก็จะเอามาให้ยายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีของฝากด้วยซื้อข้าวมาฝากยายกระสอบนึงด้วยครับยายรับก่อน เดี๋ยวข้าวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
จ้า
อันนี้ยาย ไว้ซื้อกะปิซื้อน้ำปลานะยายผมไม่ค่อยได้มา
จ้า เอาจับไปก่อน ยายจับเบาๆนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยายให้พร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะลูกนะ
ครับยาย
ขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะลูกนะ เงินให้ไหลมาตามของทองให้ไหลมาเต็มบ้านนะลูกนะเกิดชาติหนึ่งฉันใดก็ขอให้เป็นเจ้าผู้นายคนนะลูกนะ
ครับยายครับ
ชาติบางกรแม่เคยอุปถัมภ์มาชาตินี้ลูกก็มาอุปถัมภ์แม่นะลูกนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สาธุสาธุให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ
ครับ
นอนหลับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสนแบมือไปคอยได้แก้วมณีโชคโทษไล่อย่ามาผ่านขอให้อายุวันโนสุขังพลังนะลูกนะเกิดชาติหนึ่งฉันใดก็ขอให้เป็นนายใหญ่เลยนะลูกนะ
ครับยาย
เป็นเจ้านายใหญ่เลย <coughs> สาธุสาธุ
สาธุ
อายุวันโนสุขังพลังนะลูกนะอยู่กับพ่อกับแม่จนเฒ่าจนแก่ถือไม้เท่าทองถือกระบองเท่าเพชรนะลูกนะ
ครับยาย สาธุ
สาธุสาธุ สาธุ
ครับยาย
<laughs>
เดี๋ยวผมวางไว้นี้ก่อน
จ้า
วันนี้ก็มีโอกาสมาเพชรบุรีนะครับ ก็ ทุกครั้งที่ผมมาเพชรบุรีเนี่ยผมตกปลาได้ก็ ไม่ได้เอาไปกินอยู่แล้ว นอนก็นอนโรงแรมเขาก็ไม่มีตู้เย็นอะไรให้ใส่ปลาผมก็เอามาให้ส่วนใหญ่ก็จะเอามาให้ยายนะครับ ยายอยู่คนเดียว น่าสงสารครับ โอเค ฝากติดตามผลงานด้วยครับ Hunter V5 เฮ้ยตัวโตเหมือนกันเนี่ย อันนี้ไม่ใช่บ่อนะครับ มันจะเป็นร่องน้ำที่แบบว่าที่ในหลวงเขามาทำไว้อะครับ แถวแถว อะไรนะโครงการช่างหัวมันอะไรพวกนี้ครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V5 กับช่อนไซโลครับ เฮ้ยสุด วิ่งมา อุ้ยเฮ้ยตัวโตเหมือนกันเนี่ย อุ้ย ไซโลครับ กัดไม่แรงเลยนะ ล่าม gripper หน่อย อันนี้ก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับจะเป็นเนี่ยน้ำมันจะไหลผ่านคลองไปเรื่อยนะครับจะเป็นล็อกล็อกล็อก ตีไม่กี่ไม้เองครับ Hunter V5 สีเขียวครับฝากผลงานไว้ด้วยครับวันนี้เราก็มากับคันโกโลเวท86แล้วก็สาย PE 2โคนอสพัทนะครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V5 กับช่อนไซโลครับ ถ่ายรูปครับ โอ้โหนึกว่าไม่โดน Hunter V5 ครับกับหมายข้างทางนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมว่าหาตี เนี่ยเลาะเข้ามาตามไร่ตามสวนมันก็จะมีร่องน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ใช่บ่อนะครับมันจะเป็นร่องน้ำที่แบบว่าที่ในหลวงเขามาทำไว้อะครับแถวแถว อะไรนะโครงการช่างหัวมันอะไรพวกนี้ครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V5 ถ่ายรูปครับ อ้าวหาไม่เจอตั้มช่วยหาดิ ไปที่ ไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่นะ อ้าว ไม่หาปลา ไม่เห็น Hunter V5 ครับ กับหมายข้างทางนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนคลองที่มันเลาะเข้าไปครับ โอเคหาตัวต่อไปครับ Hunter V5 แต่ในนี้ต้องตีย้ำหน่อย มาไม่เคยพลาดอะอย่างน้อยก็ตัว มาตรงนี้ทีไรไม่เคยพลาดครับแต่ก็ไม่เคยพัฒนาครับ ปีหนึ่งตีได้ตัวเท่านี้อีกปีหนึ่งมาตีก็ตัวเท่านี้ <laughs> หมายข้างทางครับ ฝากผลงานไว้ด้วย Hunter V5 เล็กใหญ่ได้หมดครับตัวนี้ก็ประมาณสัก2 ขีดเองครับก็วัดติดนะครับ โอเค ถ่ายรูปครับ Hunter V5